ไอ้สามคนที่ยืนเออเบสนั่งเบส ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาใหม่
ประวัติศาสตร์ชาติไทยในสมัยก่อนนั้น มีศึกสงครามกันอยู่มาก ทำการแย่งชิงดินแดนกัน พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง จึงต้องนำทหารออกรบ และด้วยความสามัคคีกัน จึงทำให้ปกป้องบ้านเมืองไว้ได้ ทำให้ลูกหลานมีพื้นแผ่นดินอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ แม้ตอนนี้รูปแบบการปกครองจะเป็นแบบประชาธิปไตย ซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงทอดทิ้งประชาชน ยังคอยช่วยเหลือประชาชนให้อยู่ดีกินดี เพราะฉะนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ ให้เกิดความรักความสามัคคีกัน
เดี๋ยวเราจะทำการซ้อมกันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มซ้อมเนี่ย เราต้องมีการวอร์มร่างกาย ไปทุกคนวิ่งรอบสนามก่อน เออ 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 โอ้ประตูดี เอาไหมเอาไหมเอาไหมสู้สู้ลูก ตั้งใจหน่อยอย่าทะเลาะกันเองอย่าทะเลาะกันเองเอาไหมเอาไหมเอาไหม เหนื่อยแล้วลูก เนี่ยเราไม่ช่วยกันแย่งไง แล้วก็ทะเลาะกันเองอีก
เยี่ยมโอเค เล่นเล่นดีๆหน่อยนะครึ่งหลังนะ ไปลงสนาม
ไปบุ๊ก
ปุ๊บไปแล้ว ปุ๊บไปแล้ว
ถ้าเรารวมพลังรวมใจกันแบบนี้ เราชนะแน่นอนฮะทุกคนทำดีมากอ้าวมารวมพลังหน่อยหนึ่งสองสาม
แม้ว่าชัยชนะครั้งนี้จะดูไม่ยิ่งใหญ่ในสายตาใครๆ แต่พวกเราก็ได้ใช้ความสามัคคีร่วมกันในการคว้าชัยชนะมา และความสามัคคีนี้ไม่จำกัดแค่ในการแข่งขัน การได้ร่วมมือกันดูแลบ้านเมือง พัฒนาชาติ พัฒนาชุมชน และสามัคคีกันตามคำสอนของในหลวง เพื่อให้สมกับที่บรรพบุรุษของเราที่ได้สละเลือดเนื้อและชีวิตปกป้องเอาไว้